สวัสดีครับพบกับครูพิมดในเพจติวเข้าในสิบทุกหล่อแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Tutor นะครับ พอดีตอนเย็นนะครับ พอดีสอนแล้วลืมอัดคลิปนะครับอัดคลิปวิดีโอไว้ นะครับ ก็เลย <coughs> ก่อนนอนก็เลยว่าจะมา อัดชดเชยให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อที่สำคัญนะครับ เป็นคณิตศาสตร์ของทั้งในสิบ ทหารบก แล้วก็ช่างฝีมือทหารนะครับ เป็นข้อที่ ระดับความยากก็ประมาณปานกลางนะครับ ค่อนไปยากนะครับ ก็เลยเสียดายเนาะไม่ได้อัดคลิปไว้ตอนนั้นก็เลยมาอัดซ้ำในตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นะครับ ก็เป็นข้อที่112นะครับ เดี๋ยวพี่จะพาทำนะครับ ในตอนแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่า สมการเส้นตรงนะครับ ตัดกัน สมการเส้นตรงที่ผ่านจุดตัด ของสมการเส้นตรงตัวนี้ และตัวนี้ และขนานกันกับสมการเส้นตรงตัวนี้ คือสมการข้อใดนะครับ ทีนี้วิธีการเนี่ยทำยังไงนะครับ ในขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องหาอะไรก่อนนะครับ หาจุดตัดของสมการ2เส้นนี้นะครับ ก็คือมองภาพรวมก็คือว่ามันเป็นในเรื่องของ สมการ2ตัวแปรนะครับ ก็คือหาจุดตัด x กับ y แค่นั้นเองนะครับมาดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำข้อนี้นะครับ <coughs> ก็ มันเป็นเรื่องของ ได้มาตัว 4x เนาะนะครับเขียนออกมาเรียงให้ชัดก่อน ลบ29เท่ากับ0นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นถ้าย้ายมาก็จะเป็นลบ 3x นะครับ บวก 5y แล้วก็ลบ9เท่ากับ0นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการแก้สมการ2ตัวแปรนะครับ ความหมายก็คือว่าเราจะต้องการกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งก่อนนะครับ ในที่นี้พี่ขอกำจัดตัวแปร x ก่อนแล้วกันนะครับ คู่แน่นะครับ คู่แน่ การที่เราจะทำให้มันกำจัดได้เนี่ย เราก็ต้องหาตัวที่มันจุดร่วม หรือว่าคอรนอนั่นแหละนะครับ จุดร่วมของตัวนี้3กับ4ก็คือ12เนาะนะครับ ยังไม่ต้องไปสนใจสัมประสิทธิ์ด้านหน้านะครับ สนใจแค่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ ให้ตัวนี้เป็นสมการที่1และให้ตัวนี้เป็นสมการที่2นะครับ สมการที่1จะเป็น12ได้ก็ต้องคูณอะไรครับ คูณ3เนาะนะครับ ส่วนสมการที่2จะเป็น12ได้ก็คือต้องคูณอะไร คูณ4นะครับ โอเคเนาะ เราก็เอา3มาคูณ4เป็น 12x นะครับ3คูณ7ก็จะเป็น21นะครับ แล้วก็คูณกับ29เป็น87นะครับเป็น87เท่ากับ0นะ ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาก็คือเอา4มาคูณ ลบ3เป็นลบ12นะครับเป็นลบ12นะ แล้วก็4มาคูณ5ก็เป็น20ก็เป็น 20y นะครับแล้วก็4มาคูณ9ก็เป็นลบ36เท่ากับ0นะครับนี้เป็นสมการที่3นี่ก็จะกลายเป็นสมการที่4นะครับ วิธีการกำจัดตัวแปรค่า x นะครับเห็นไหมว่ามันเป็น12เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นบวก12อันนี้มันเป็นลบ12นะครับวิธีการก็คือ จับบวกกันนะครับบวกกันทั้งหมดนะบวกกันทั้งเส้นเลยนะครับ อันนี้บวกกันหายถูกไหมนะครับลบ12บวกกับลบ12ก็คือหายไป นะครับ อันนี้ก็หายไปเนาะอันนี้เป็น 21y บวก 20y ก็จะเป็น 41y นะครับแต่ตัวนี้บวกกันก็จะเป็นลบ123นะครับแล้วก็เท่ากับ0โอเคนะครับทันไหม ทีนี้อันนี้ก็ย้ายลบ1 1 2 3มาก็เป็น บวก1 2 3ฝั่งนี้อันนี้ก็จะเป็น 41y นะครับ แล้วก็ย้ายข้างมานะครับ y เดียวก็คือ1 2 3หารด้วย41มองง่ายๆก็คือเลข3นั่นแหละนะครับ y ก็จะมีค่าเท่ากับ3โอเคไหมเพราะ1 2 3หารด้วย41ได้เท่ากับ3นะครับโอเคเนาะ ต่อไปครับหลังจากที่เราได้ y เท่ากับ3แล้วทำไงต่อ ก็เอา y เข้ามาแทนในสมการไหนก็ได้ครับเพื่อที่จะหาค่าอะไรต่อ หาค่า x เนาะนะครับพี่แทนในสมการที่1เลยแล้วกันนะครับ 4x บวก7คูณอะไรครับ7คูณ3เพราะว่า y เท่ากับ3เท่ากับ29ไปเลยนะครับเพราะว่าย้ายข้างมาเป็นบวก29เลย ครับอันนี้เป็น 4x อันนี้เป็น21อันนี้เป็น29นะครับ ย้ายบวก21มาฝั่งนี้เป็นลบ21ก็จะเหลือ8ใช่ไหมนะครับดังนั้น 4x x เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ2โอเคนะครับ ได้นะ นะครับเด็กในคลาสนะกลับมาดูนะ พี่จำได้ว่าเรียนน่าจะประมาณ16คน นะครับน่าจะประมาณ16คนเลยนะ เข้ามาดูหน่อยนะ นะครับ ใครมี ตรงไหนไม่เข้าใจให้ถามนะครับ โอเคต่อนะครับ หลังจากที่เราได้ x เท่ากับ2แล้วใช่ไหมครับ y เท่ากับ3จากนั้นทำไงต่อ ก็ไม่ต้องทำไง เพราะเรารู้แล้วว่าไอ้จุดตัด2เส้นของสมการเนี่ย นะครับ ก็คือจุด2กับ3นะครับ ทีนี้อันนี้เคลียร์ก่อน ทีนี้ step ที่2มาดูว่าสมการนะครับ ที่ขนานกันกับสมการเส้นนี้ นะครับ เราจะใช้อะไร ถ้าคำว่าขนานกันก็คืออะไรเท่ากันครับ ถ้าขนานคำว่าขนานก็คือ มีความชันใช่ไหมครับ มีความชันเท่ากัน โอเคเนาะ ทีนี้ ตอนเย็นๆเนี่ยพี่ก็ได้ทวนให้เนาะดังนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้พี่ก็ได้ทวนให้นะครับ มาดูที่จะทบทวนให้นะครับ สมการเส้นตรงนะครับ สมการเส้นตรง สมมติว่าพี่ให้ a 1เป็น x บวก by b 1 y บวก c 1เท่ากับ0อันนี้ก็จะเป็นสมการที่1ให้เป็น L 1นะครับ ต่อไปเป็น a 2 x บวก b 2 y บวก c 2เท่ากับ0เช่นกัน อันนี้ให้เป็นสมการ L 2นะครับ สิ่งสำคัญของสมการเส้นตรงคืออะไรในการหาอะไรมาก่อน เราต้องรู้จักอะไรของมันก่อน ค่า m m คือความชันถูกไหม นะครับ จะมีค่าเท่ากับลบ a ส่วน b ใช่ไหม ถ้า m 1ก็ใช้ a 1 b 1ถูกไหมครับ เช่นกันครับ สมการเส้นที่2ค่าความชันก็จะเป็น m 2 m 2ก็จะเท่ากับ a 2ส่วน b 2เนาะ นะครับ นะครับ ทีนี้ทฤษฎีของมันก็คือว่าถ้า m 1มีค่าเท่ากับ m 2นะครับ จะได้ว่า สมการ L 1จะขนานกันกับสมการ L 2นี่คือเครื่องหมายขนานนะครับ นี่คือเครื่องหมายขนานนะครับ อันนี้ทฤษฎีตัวนี้ทุกคนต้องทราบนะครับโอเคเนาะ ต่อไปครับอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น m 1คูณกันกับ m 2แล้ว นะครับ มีค่าเท่ากับลบ1นะครับ สิ่งที่ได้ก็คืออะไรครับ สมการ L 1จะนี่คือเครื่องหมายตั้งฉากพี่นะ สมการ L 1จะ ตั้งฉากกันกับ L 2โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่พี่ได้สอนไปตอนเย็นแต่ว่าอันนี้มาทวนให้ในตอนดึกนะครับโอเคเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปครับ ย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไปตรง ข้อสอบของเรา หายไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ สิ่งที่เราได้ก็คือ x มีค่าเท่ากับ2เนาะแล้วก็ y มีค่าเท่ากับ3ใช่ไหมครับ จุดตัดของมัน ระหว่าง2เส้นนี้เนาะนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ เรามาดูว่าสมการไหนที่ให้ค่าความชันเท่ากันกับสมการที่ให้มาเนาะนะครับ ทีนี้พี่เล็งแล้วว่าจะมีข้อ1กับข้อ4นะครับ ทำไมข้อ2ข้อ3ตกรอบเนื่องจากว่าเห็นไหมครับสัมประสิทธิ์ตัวนี้เป็นลบเนี่ยมันต่างกันกับไอ้ตัวนี้เห็นไหม เพราะอันนี้เป็นบวกใช่ไหมครับ อันนี้ก็ตัดตกรอบไปเลยนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราจะตอบแล้วว่าเราจะตอบ1หรือ4ดีนะครับเราก็ต้องเอาตัวอะไร ตัวที่เราหาจุดตัดได้ก็คือ2กับ3มาแทนในค่าของสมการนะครับพี่เล็งไว้ข้อที่1สมมติว่า2ทีนี้ x ก็คือค่า2ถูกไหมครับ 2x ใช่ไหมบวก 3y y คือในที่นี้ก็คือ3นะครับ ลบ13เท่ากับ0จริงไหมมาดูนะครับ2คูณ2เป็น4ใช่ไหม แล้วก็3คูณ3เป็น9นะครับ ทีนี้ย้ายมา เท่ากับ13เห็นไหมเห็นว่าอันนี้ก็คือ13และอันนี้ก็คือ13นะครับแสดงว่าข้อนี้เป็นคำตอบของโจทย์นะครับ โอเคไหมครับ โอเคนะ โอเคครับเคลียร์นะครับ ได้เนาะ โอเคนะครับต่อไป เป็นข้อ113นะครับอาจจะไปไวนิดนึงนะครับ113 113ทำยังไงนะครับ113ทำยังไงก็คือสมมติว่าเราเจอโจทย์แบบนี้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ ก็มองง่ายๆเลยก็คือหาอะไร ก็ยกกำลังสองทั้งสองฝั่งเพราะอะไรเพราะว่าค่ารูทจะได้หายนะครับก็ ใส่ตัวนี้เลยครับใส่กำลังสองไป ตัวนี้ก็ใส่กำลังสองไปนะครับ ทีนี้สิ่งที่น้องๆจะต้องทราบนะครับพี่ขอไปที่ทฤษฎีอีกนิดนึง ไป ทฤษฎีหน้านี้ก็คือ หน้าบวกหลัง และทั้งหมดกำลังสองนั้น จะมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองนะครับ อีกอันนี้ครับเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง และบวกหลังกำลังสองนะครับ โอเคไหมครับแถมให้อีกนิดนึงก็คือหน้ากำลังสองลบ สอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับค่าที่ได้ก็คือหน้าบวกหลัง วงเล็บคูณหน้าลบหลังนะครับใช้ตัวนี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เรารู้ทฤษฎีตัวนี้แล้วยังไงต่อ ย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปตรงนี้ นะครับ ไม่เป็นไรพอกดแชร์ตัวนั้นมันก็หายไปไม่เป็นไร เราก็ใส่ตัวนี้เป็นกำลังสองซะนะครับตัวนี้ก็กำลังสองเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ได้กลายเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังคือ 14x ใช่ไหม บวก49เพราะว่า7ยกกำลังสองเป็น49ใช่ไหมครับโอเคนะ ส่วนฝั่งนี้ เห็นไหมอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ root a ทั้งหมดกำลังสองมันก็คือค่าอะไรครับก็คือค่า a โอเคไหม ครับดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น x กำลังสองแล้วก็บวก21นะครับ ดังนั้นเห็นไหมว่าเราต้องการหาตัวแปร x ว่ามันเหลือเท่าไหร่ฝั่งนี้มันตัดกันได้เนื่องจากว่ามันเป็น x กำลังสองทั้งคู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเหลือ 14x ครับ อันนี้เป็นบวก21ย้าย 49 มานะครับ สุดท้ายตัวนี้เหลือลบ28ใช่ไหมครับฝั่งนี้เหลือ 14x ดังนั้น x ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ2นะครับ โอเคเนาะ หลังจาก x เท่ากับลบ2ก็เอาเข้ามาแทนในสูตรตัวนี้นะครับซึ่ง x ซึ่งก็แทนเลยครับลบ2บวกลบ2แล้วก็บวก1อันนี้ลบ2ยกกำลัง2เป็น4ลบ2แล้วก็บวก1นะครับสุดท้ายคำตอบก็คือได้เท่าไหร่ ได้3โอเคเนาะนะครับ เคลียร์นะ โอเคนะครับ ต่อไปครับ พอดีในคลาสตอนเย็นได้ test ไปเนาะแต่ว่าหลายคนก็ทำได้ครับอันนี้ก็เป็นสรุปวิธีทำนะครับ อันนี้ใน12ข้อเนาะแล้วก็ที่จะไปที่นักเรียนช่างนะครับโอเคนะ ทีนี้ stop แชร์ใหม่ก็ได้นะครับแชร์ใหม่แชร์ใหม่ ทีนี้ ในข้อ 26 ของน้องนักเรียนช่างนะครับที่พี่ได้บอกไปว่าข้อนี้จะสามารถออกได้ทั้งใน10ตำรวจออกบ่อยออกแน่ๆ ใน10ทหารบกก็ออกนักเรียนช่างนี่ออกแน่ๆนะครับดังนั้นพี่ก็เลยจะพาทำข้อที่26นะ อ่านโจทย์ก่อนเนาะนะครับข้อนี้บอกว่า ชาย2คนนะครับเด็ก3คนทำงานอย่างหนึ่งเสร็จภายใน16วัน ชาย5คนเด็ก6คนทำงานอย่างเดียวกันเสร็จภายใน7วัน ชาย4คนเด็ก8คนทำงานนั้นเสร็จภายในกี่วันนะครับวิธีการทำยังไง ข้อนี้นะครับ วิธีการก็คือเราก็ให้ ตัวแปรของผู้ชาย x กับ ที่ผู้ชายเนี่ยเป็น y และให้เด็กเนี่ยเป็น ที่ผู้ชายเป็น x ให้เด็กเป็น y เนาะนะครับ ทีนี้การเขียนรูปสมการสัญลักษณ์เนี่ยเขียนอย่างนี้นะครับ คือในขั้นต้นเนี่ยนะครับน้องต้องรู้จักสูตรตัวนี้ก่อนนะครับ สูตรของตัวนี้นะสูตรของควง ควงนะครับดูดีๆนะครับไม่ใช่ควนะ ควงนะครับก็คือคนนะครับ คูณเวลานะครับจะเท่ากับงานนะครับอันนี้ก็คือเป็นตามหลักการวิทยาศาสตร์เลยนะครับก็คือคนให้จำนวนเวลาเขาก็จะได้งานเกิดขึ้นนะครับโอเคนะสูตรของควงก็คือคนงานเวลานะครับ ย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปตรงสูตรย้อนกลับไปตรงโจทย์นะครับ เราก็ให้นะครับ เราก็ให้ x เนาะผู้ชายเป็น x เด็กเป็น y นะครับ ทีนี้การเขียนสมการผู้ชาย2คนก็คือ2อะไรครับ 2x โอเคไหม ช่วยกันเนาะก็เด็ก3คนก็จะกลายเป็น 3y นะครับ อันนี้คือคนนี่คือคำว่าคน ต่อไปก็ให้เวลาเขาเวลาเขาก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 16นะครับใส่เลข 16 เข้าไป จะได้งานหนึ่งงานไม่รู้ว่างานคืออะไร ก็ใส่เป็นตัว W หรือว่าตัว work เข้าไป โอเคไหมครับ ในตัวแรก นะ ต่อมาครับ เขาบอกว่าชาย5นะก็เป็น 5x นะครับ กับเด็ก 6 ก็เป็น 6y ใช่ไหม แล้วก็ให้เวลาเขากี่วันก็ ใส่ 7 ก็จะเป็น W นะครับ จากนั้นจับลิงก์กันครับ ลิงก์กัน นะครับ ลิงก์กันนะลิงก์กัน พอลิงก์กันเสร็จจะได้อะไร ก็ได้รูปสมการว่าเราจะเอา W นั้นเท่ากับ W ซึ่ง W แรกก็คือเอา 16 เข้ามาคูณเนาะคูณ1นะครับ 16 คูณ 2 เป็น 32 ก็จะเป็น 32x บวก 48y โอเคไหมครับ ลิงก์แรกตัว W แรก ตัว W ที่ 2 ครับ ก็เอา 7 เข้ามาคูณครับ 7 5 35 ครับ ก็เป็น 35x บวก 42y นะครับ จากนั้นสลับข้างนะครับ อันนี้เป็น 35x ลบ 32x นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น 48y ลบอะไรครับ ลบ 42y นะครับ ตอนนี้ลบกันเหลือ 3x ตอนนี้ลบกันเหลือ 6x ที่ 6y นะครับ ดังนั้น x ก็เลยมีค่าเท่ากับอะไร มีค่าเท่ากับ 2y เห็นไหม นี่คืออะไรครับ นี่คือคีย์ของข้อนี้ โอเคไหม นี่คือคีย์ของข้อนี้นะครับ ได้คีย์ละนะครับ จากนั้นมาดูคำถามนะคำถามคืออะไรครับ คำถามคือ 4x บวก 8y ใช่ไหม และอะไรให้จำนวนกี่วันก็ใส่เป็นตัว d หรือตัว day เข้าไป นะครับ จะเท่ากับงานก็ใส่ตัว w เข้าไปเช่นกันครับ ยังไงก็ต้องเทียบเท่าตัว w ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ สมมุติว่าพี่เอาตัวนี้มาแทนแล้วกัน นี่คือตัว w เช่นกันครับ เรามาลิงก์กันว่ายังไงต่อ นะครับ มาดูฝั่งนี้ หลังจากนั้นครับเรารู้คีย์แล้วว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ 2y ถูกไหมครับ ดังนั้น คำว่า 4 4x ก็คือกลายเป็น 8y นะครับ แล้วก็บวกกันกับอะไร บวกกับ 8y ปกติเห็นไหมนะครับ แล้วก็คูณจำนวนวันก็คือตัว d เข้าไปนะครับ ส่วนฝั่ง w นะครับ เห็นไหม w ใช้ตัวนี้แทนก็ได้นะครับ 70 35x ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 70y โอเคไหม นะครับ เพราะว่า x คือ 2y นะครับ ก็คูณเข้าไป แล้วก็เป็น 42y โอเคนะครับ กระดาษไม่พออ่ะพี่บวกกันเลยนะบวกกันได้ 16y อ่ะเอาตัวนี้มาเขียนแล้วกัน 16y นะครับ แล้วก็คูณ d ส่วนตัวนี้ก็กลายเป็น 112y เห็นไหมครับ y ตัด y นะครับ d ก็มีค่าเท่ากับ112หารด้วย16ครับ สุดท้าย d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลองหารดูนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับตอบ7นะครับ โอเคเนาะอ่ะ ทำตามสัญญาแล้วนะทุกคนนะครับทั้ง16นายที่เข้ามาเรียนตอนเย็นนะครับที่ได้ทำคลิปให้แล้วนะหลังจากที่พี่มด ไม่ได้กดปุ่มบันทึกนะครับไม่ได้กดปุ่มบันทึกนะ